สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ มาตามคำขอครับ ตามมาที่งานโชว์จังหวัดพิจิตรครับ อยู่กับ ปู่ ป.เจริญการช่างครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 2024 มากัน 3 คันครับ จะมีรถตีครับ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวครับ โอ้โห ถังน้ำมันนี่ใหญ่มากเลย ยาวจัด 2024 สแตนเลสเงาครับ ลูกดาวเลส เล่นแบบนี้เลยนะ โอ้โห น้อยอูนะครับที่จะทำแบบนี้ แล้วก็ลูกยาง ดีครับแบบนี้ ตัวนี้น่าจะทำเองหรือเปล่า อะไหล่ของเขาหมดเลยหรือเปล่า ถ้าเป็นอะไหล่ของทางอู่ก็จะหาง่ายครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับ ถังอุ้ม โอ้ ซ่อนไว้ตรงนี้ ลังเครื่องมือ สไลด์ดึงขึ้นมา ดึงขึ้น แต่ว่าหนักๆก็น่าจะได้อยู่ แบต2ลูก สวยจัด ให้ดูปั๊ม เขาวางปั๊ม มีลูกเล่นฝาครอบครับ ปู่ ป.เจริญการช่าง โอ้เงามากตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูงานเดินท่ออินเตอร์เทอร์โบเขา ดูครับ สวยจัด โอ้โห จะสวยไปไหนครับท่านผู้ชม ตัวเดินแมงป่องครับ มอเตอร์โค 90 สายพาน เพลาใหญ่มาก ท่อปล่อยข้าวของเขาสวิง180นะครับ กลับหลังได้เลยนะ ช่วงล่างเขาครับ ช่วงล่างก็ต่อคล้ายๆกันครับตอนเลอร์11 ลูกครับ มีระดับให้ดูน้ำมันด้วย ดูงาน นี่ครับ สวยครับสวย เดี๋ยวไปดูอีกคันครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับของเขา มากัน3คันครับรถตี1รถเกี่ยวข้าว2โอ้โห เลดด้านกับเลดเงาครับ สติกเกอร์ตัวนี้น่าจะเป็นโฉมเก่าสติกเกอร์แบบเก่ากับ ตัวนู้นครับแบบใหม่ครับนี่ น้ำมันนี่น่าจะ ได้อยู่หลายร้อยลิตรอยู่นะ ใหญ่มาก ดู ขุมพลังกันหน่อย ตัวกระจายฟาง ครอบเลสครอบสแตนเลส ตัวนี้สามารถยึดน็อต ถอดออกได้ ทำแบบนี้ก็ดีครับ ถ้าเรา อยากถอดก็ถอดแค่ใบตัวนี้3ใบ ไม่ต้องยกชุดตัวนี้ชุดนี้ก็เอาไว้แบบนี้ โบเดียว12 สำหรับคนที่บอกให้ไปรีวิวที่อู่นะ ก็ไม่ได้ไปนะครับ มาที่งานเลยครับท่านผู้ชม ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ เอามาให้ชมครับ ผมจะไม่ได้ขึ้นไปเนาะด้านบนอาจจะขึ้นยากนิดนึงครับ ดูกันด้านล่างเนาะ เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ